อ้าวเป็นไงวันนี้สมใจนึก
ไม่เป็นอะไรเพราะว่าจากฮ่องกงข้ามเรือมาตอนนี้สุดท้ายก็ถึงเวเนเชียนนะ
อ่า ถึงเวเนเชียนแล้วใฝ่ฝันใช่ไหม
ใช่ ดูดิโอ
สวย้มาก
ยมันสวยมาก
อืม
ต้องใช้คนค่อยๆแพนไปใช่ไหมครับ
ใช่เออ
แต่เราไม่ใช่มาแสวงโชคนะ
ไม่ได้มาแสวงโชค
เราไปพักผ่อน
ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงนะ
อืม
โลกมันกลับฝั่งนี้จริงๆสมัยก่อนชาวประมงอยู่
ถูก
คนที่เป็นพนักงาน
ประชากรเมื่อก่อนนี่นะ
ประชากรส่วนใหญ่อยู่ฝั่งนี้
มีห้าหมื่นคน
อ่ามาอยู่ฝั่งนี้
ใช่
อ่าฝั่งนู้นก็เจริญมาก
ถูกต้อง
ตอนนี้ใครอยู่ฝั่งนี้งานเข้าสิความเจริญมันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมด
ถูก
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้ามาถึงเนี่ยถ้าเกิดมาตรงนี้บางทียืนอ้าปากค้างเลยนะ
อืม อืม มันเยอะจัด
เยอะจัดเยอะจัด
เจ้าพอเวเนเช่นอย่างเดียวอยู่กันทั้งวันได้
ผมว่าวันหนึ่งเดินไม่ไม่ครบ
เพราะว่าต้องช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ล่องเรือ
นั่งเรือคองโดล่า
อ่าฮะ
อ่า
ท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองไม่ใช่ท้องฟ้าจำลองหมายว่าเขาทำท้องฟ้าจำลองไว้คือไม่มีคำว่ามืดสว่างทั้งวัน
อ่า สว่างทั้งปีไม่ทั้งวัน
ทั้ง ทั้งปีเลยเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ซึ่งต้องบอกว่าเขาเขาเข้าใจมีวิธีคิดวิธีขายให้ดี
เสร็จแล้วยังไม่พอนะผมบอกคุณเก่งนิดนึงมีร้านค้าแบรนด์เนมทั้งไหนสามร้อยสามร้อยหกสิบร้านค้า
อืม สามร้อยหกสิบล้านค้าโดยประมาณแล้วมีทุกแบรนด์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูตรงนู้นตรงนี้
อืม ครับ
ไล่ดูไฟแสงสีเอาไปฝากรับรองว่าจุใจ
ถูก อืม บางคนว่าไปมาเก๊า
อืม
มีแต่ผู้ใหญ่ไป
อืม
จริงๆเด็กๆก็ไปได้
เด็กก็มาได้
เรามีโอกาสยังไงก็ต้องมาให้ได้
เออแล้วกลางวันนี่นะเซนต์โลสแควร์นะ
ครับ ถูกต้อง
ไปดูเซนต์พอล
ถูก
ไปดูเซนต์โดมินิก
แค่นี้พอก่อนเพราะว่ามันมันเล่าเยอะเหลือเกินเราพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้ไปดูเดี๋ยวไปเล่าใหม่
ดูกัน อ่ะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวกันก่อน
โอเค
โอเคไป
มา
สุดท้ายก็เป็นไปตามฝันนะเพราะคุณโทเป็นคนเชิญผมมาร้านนี้นะ
ไม่ร้านนี้ ฉันก้องเก
ฉันข้องเก
คนไทยเนี่ยนะเคยมาเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็รู้จักนะ แต่ไม่เคยมาเนี่ยไม่เป็นไร
อืม อืม
ผมจะพาคุณมา
เป็ดเขาทำยังไงเนี่ยหน้าตาแบบหล่อมากเลยนะ
เป็ดย่าง เป็ดย่างนี่เรียกว่าเป็ดย่างพริกไทยดำ
อือฮึอือฮึ
เมืองไทยวันนี้ยังไม่มีนะ
เพราะเมื่อเช้านะยังไม่ทันกินกับคุณโฮเล่าให้ฟัง
อ่า อ่า
จากปกติไม่หิวหิวมากเลย
ถ้าเอาพริกไทยดำนี่นะใส่ไม่ได้ท้องของเป็ดย่างก่อน
อือฮึ อือฮึ
หมักไว้ข้ามคืน
อือฮึ
ความหอมของพริกไทยดำอยู่ในข้างในใช่ไหมครับเวลาย่างเจอไฟป๊อบเจอนะพริกไทยดำจะหอม
อือฮึ อืมกลิ่นมันจะออกมาเลยเข้าไปในเนื้อเป็ด
อ่า รสชาตินี่จะหอมมากๆแต่คือถือว่าดังที่สุดในมาเก๊า
อือฮึ ก็เรียกว่าร้านเปิดเนี่ยปิดบ่ายสามบางทีเป็ดบ่ายสองหมดแล้ว
ร้านนี้มัน ใช่
คนนี่มากันมหาศาล
ขายเป็ดย่างพริกไทยดำเนี่ยเป็นร้อยร้อยตัวห่านย่างพริกไทยดำเนี่ยเป็นร้อยร้อยตัว
อืม แล้ว
ภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยหมด
ไม่จองไม่ได้กินด้วยได้ข่าว
ถูกต้องต้องเข้าคิว
โอ้โห แล้วอย่างหมูกรอบนี่ล่ะ
หมูกรอบอันนี้นะผมบอกคุณเก่งนิดหนึ่งนะหมูกรอบอันนี้นะ
ฉ่ำๆนะ
อ่ากรอบจนโอ้โหลองลองชิมหน่อยชิมเลย
กบแกบกบแกบ เออ
หมูกรอบนี้เนี่ย อันนี้ไม่มันมากนะ
อืม
ไม่ได้ติดมันมากใช่ป่ะ
กรอบคุกเลยนะ
นิดนิดกรอบ
อืม อืม หนังมันกรุบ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 เลย อืมไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะ
ไม่ต้อง
รสชาติลงตัว
ลงตัวไม่เค็มมาก
นิดหน่อยไม่ไม่เค็มไม่เรียกว่าเค็ม
พอดีพอดีอ่ะ
สัดส่วนของหนังกับเนื้อลงตัวพอดีเลย
อืม ถูกต้องเนื้อมันนุ่มหนังมันกรอบมากมาก
อืม แต่แปลกนะ คุณโฮทำไมมันมันไม่เยอะบ้านเรา มันไม่เหมือนหมูสามชั้นอ่ะมันเป็นหมูกรอบจริงๆนะ
ไว้นะ อันนี้ใช้หมูสามชั้นแต่เวลา
ก็เข้าใจ
เวลาเวลาย่างนี่นะเวลาต้มก่อน
อือฮึ อืม
ต้องต้มในน้ำซุปหมักทั้งทั้งคืนต้มในน้ำซุป
ให้น้ำเข้าไปในเนื้อเหมือนเดิม
อ่าเสร็จแล้วนะ ตอนเช้าอย่าย่าง
อือฮึ
เวลาย่างนี่นะมีมีมันหมูใช่ไหมครับมีมันอยู่
อือฮึ
เรียกว่าไล่มันออก
ไล่มันออกอ่าชั้นที่เป็นมันมันก็จะแคบลงแคบลงอ่า
ใช่ เดี๋ยวน้อยลงแต่ต้องติดมันนิดๆมาเที่ยวต้องกินให้อร่อยค่อยสบายใจ
อือฮึ ใช่
เงินก็เสียแล้วเสียตังค์ไปแล้วใช่ไหมเอาทำไมไม่กินดีๆอ่ะ
อร่อยแล้วก็อารมณ์ดี
เออถูกต้อง
อารมณ์ดีแล้วก็เที่ยวสนุก
ถูกต้อง
อ้าวนั้นเดี๋ยวเรามาอารมณ์ดีกันหน่อยดีกว่าอ้าวไป
โอเคมาเลย เลือดหมูไม่กินหรอ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กินได้
ไม่ลองชิมสิ
อือฮึ